มาไอสัตว์แก้มือ
ตึมเลย
กูว่าถ้าอย่างนี้เรา หนามมวยเรากินวะ เฮ้ยมันเร็วกว่าเราหมดเลยนะ ฝั่งซ้ายนะ
เทปืน
ปืนไม่มีเลย
เทปืนหน้ากูเลยสัตว์
กำลังขึ้นมาช่วยกูได้ค่ะ
โอ้โหเฮีย
มาได้ขวา
มันโดนซ้ำไปหนึ่งอ่ะเหลือแค่สองแล้วตอนนี้
เออกูได้16ละอันนึงเดี๋ยวขึ้นไปเล่นให้เฮ้ยกูชุบเจมนะ
ชั้นสามตัวนึง
ไปมึงอาจารย์
มันน็อกอยู่หนึ่งใช่ปะ
กูมาช่วยเจ
ชั้นสามตรงบันไดที่มึงอยู่
อยู่ไหนเจ
บันไดเลยพี่
ชั้นสามตรงบันไดซ้าย
เอาให้ละเลนขวาอยู่เลนขวาอยู่เลนขวาอยู่ ล็อก
สุดท้ายละ
อีกตัวหนึ่งพี่
บันไดเหรอ
ใช่
ฝั่งซ้ายนี่เหรอ หรือว่าไม่รู้
เลวันเลวันเล
โอเคโอเค
แอนยาอยู่ตรงกลาง
เออ
เฮียนะกูแม่งได้คากระบอกแรกไอสัตว์ ชีวิตแม่งโอ้โห หมดความหวังเลยเฮีย ให้ปืนกูมาซะแบบว่า ยิงเขาได้มากมั้งไอสัตว์เอ้ย หืมไอตัวข้างบนนี้ก็ M16 only <laughs> ทุกตัวเลยเฮีย
ไม่มีสกายอยู่พี่
เออ เฮ้ยได้ AK ละ เฮ้ย power
เราผิดไม่มาแจน
เออ
ผมไม่ยิงล้อดิเหี้ย
โห
ตึกส้มไม่มีเลย
อยู่ประมาณบนเขาตรงเอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอีตัวมากู
ใจเย็นมัน
โคตรใจเย็นอะ
เติมสี่
วิ่งกลับแล้ว
เฮ้ยตึกข้างกูมีตึกข้างกูมี
กูเหรอ เห็นกูโดดป่ะเมื่อกี้
ใช่ เสียงมึงโดดจับเหรอ
ไม่เออใช่กูโดดจับ
เออเสียงมึงอะไรที่ตกใจเลยสัตว์ เสียงแปลก
เฮ้ยดีบีเอสได้แจน
นำไปก่อนนะกูขอหาเสื้อเกราะมัน
ๆเก็บแล้วปะเก็บเลย
ให้กูมีลูกซองอยู่
เออกูแบบดีเบสเหรอ
เอาไหม
เอา
เสื้อเกราะเหลือแล้วเหรอ
กำแพงเต็มเลย
เป็นชิดกู
เจ็บแล้วเจ็บแล้วยิงไปสามนัด
ที่กูตัวหนึ่ง
อือหือ เดี๋ยวกูไปเติมมึงจัน
ไปบ้านข้างๆกู
เออ
บ้านชั้นเดียวข้างๆกู
ที่นี่ตัวหนึ่งจะเจ็บเจ็บ
เหลือบ้านข้างกู
มาเลย
ตรงกำแพง
กำแพงนี้กำแพงนี้ เจ็บเจ็บเจ็บตัวสองนัดละตรงกำแพงเลย
เสร็จให้เพื่อน
ตรงนี้กัน
โอเคจบ
เหลือร้ายเหลือร้าย
ระวัง power grid นะ
เออ แม่งลาซ่านไอ้เฮียมานั่งเจาะยางไงฮะ นะ ยังไม่เลิกลาในสัตว์
ตรงมาร์คผมเลย
ไม่อยู่ทางนี้อยู่มากูมากูออกซ้ายมา
ตี้มันน่ะอยู่ไหนดีวะ
กลับไปทางเดิมกลับไปทางเดิม
มึงระวังระวังตี้มันลงมาชิดพ่อ
ลอง
สัตว์
วะ
ตัวน็อกกันไหนข้างบนน่ะเหรอ
ใช่
แถวมั้งหนึ่ง
โอเค กูมีรถเปล่าวะ เฮ้ยกูมีมอเตอร์ไซค์ด้วยเนี่ยเดี๋ยวกูไปเอามอเตอร์ไซค์แล้วขับไปฮะ
ขับฉีกไปแถวนี้ก็ได้ สอง
เออ ฟาร์มยังไงให้ใช้เกาะหนึ่งอยู่วะเฮ้ย
โผล่มาโล่งจัดเลยเจฟ
เฮ้ยมันโผล่มาเรามีทนายใช่ไหม
ไม่เจอว่ะ เดี๋ยวขึ้นไปอีกเดี๋ยวขึ้นไปอีก
ขับขึ้นไปเลยเจฟ
เออ
เดินให้
เฮ้ย
ตรงติ๊กหนึ่ง
น็อกอยู่วะยังน็อกอยู่
ลึ่งลึ่งนะหยีลึ่งไอ้สัตว์
เออ ไม่มีใครมาช่วยมันเลยวะ ไม่เจอใครเลย ไม่มี Everything Jingle Bell
ที่มันยิง เอา AKS มายิงเนี่ยอายุ4อ่ะ
แต่มันยิง
มานานแล้วนะไอ้เหี้ยนี่น่า
ใช่ มันมาตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ปิดไอ้นั่นเลยอะหนามวยอะ ของจริงจัด
Let's go ไอ้หมวกชมพูเหี้ยน่ารักมากๆไอ้สัตว์มีสีตาด้วยไอ้เหี้ยมีมงกุฎด้วย
มีหู
ต่างหาก เฮ้ยเพื่อนมันอยู่มาโค มันอยู่ตรงนี้ติ๊กหนึ่งติ๊กสองโผล่มาพอดีพี่
ติ๊กสองโอเค เดี๋ยวครับขึ้นฉีกไปที่เดิมให้
มันโดดเช็คอยู่ตรงติ๊กสองผมอะ
โอเคโอเค
เสื้อขาวเสื้อขาว
มา ฝุ่ง
เห็นตัวเดียวอ่ะ อาจจะวิ่งต้นมาต้นไม้หน้าเรานะเจม
เป็นเหี้ยนะสัสเฮ้ยเป็นเหี้ย
หน้าวิ่งอยู่ในแตกแล้วว่ะ
แต่ไม่
ไปอยู่หน้ากู
เหี้ยมึง ดื้อจังวะคันนี้ไอ้เหี้ย พยศเหลือเกินไอ้สัตว์มอไซค์หรือม้าไอ้เหี้ย
มันวิ่งมาไว
ไวจังวะ
ก็ไม่ไหว
ไปหรอกไอ้เหี้ย
หาเกาะสอง
เกาะเอวพี่ดีอะน้อง
พี่ขี่อะไรเนี่ยครับพี่พันเหรอครับ
ป่าพี่ขี่ฮันด้าเวฟ
เฮียเขาชอบใจ
อาจจะเจ๊
ฮีฮีเออฮีกอบกอบฮีกอบกอบไอสัตว์ skin ปืนมีผลต่อการยิงของพี่ไหมครับผมสงสัยมีครับ skin ปืนจะบวกความมั่นใจและความแม่นยำครับแต่ถ้าไปตอนแข่งจะคนละโซนกันไม่เกี่ยว แต่ตอนแข่งเล่นได้หมด แต่ถ้าไปตอนห้อง public นี่ถ้าไม่มี skin คือเลิกเล่น ปื้มสวัสดีครับ <laughs> แบงค์สวัสดีครับน้องแบงค์ พี่กดอะไรวะ
มีรถคว่ำลงหน้ากูด้วย
<laughs> เดี๋ยวไม่พอชนต้นไม้
ไปหน้ากู ต้นไม้เลย
กูเห็นไอ้นี่ละ
เกิดอะไรเจ
ระเบียงตัวหนึ่ง
เดี๋ยวกูวิ่งตบซ้ายปะ
ระเบียงชั้นสอง โอ้โหหัวอยู่แล้วหน้าหิ
ดาดฟ้าจะน็อก
เออเจเดี๋ยวพี่ฝากเลยนะเดี๋ยวพี่ไปเล่นใกล้ให้
ได้พี่
เดี๋ยวพี่ดักให้
เฮ้ยไม่ได้ยิงเข้าหัวกูอยู่แล้ว ตรงกูมันเป็นหลุมอยู่อะ ทั้งหมดสามตัวนะ
อ่า
ยังเหนื่อยมาก็พอ
ไม่น่ามีใครใช้ได้นะแจนพี่เห็นหมด
อยู่ระเบียงตัวหนึ่งอยู่
ดาดฟ้าตัวหนึ่งดาดฟ้าตัวหนึ่ง
ดาดฟ้ามัน
เออ
น่าจะหมกไม่ค่อยดี
ดาดฟ้าเสื้อสีฟ้า
ตกลงแล้วพี่เป็นสองตัวนะตึกอิฐอ่ะ
โดดลงข้างล่างใช่เจมส์
โดดเป็นระเบียงอะพี่ระเบียงชั้นสองอะ
อ๋อพี่ดูอยู่
มันเป็นสองตัวแล้ว
อยู่มุมเนี้ยอยู่มุมเนี้ย
ผมดูให้รอ
เออ
น่าจะยิงได้
ไม่มีใครเดินนะไม่มีใครเดิน โดดออกมาโดดออกมาบ้านปูนฝั่งซ้ายตัวนึงโดดออกมาลายซ้ายตัวนึง เสื้อสีขาวนะตัวที่พี่เห็นคือชุดน้ำเงินนะชุดที่อยู่ในบ้านนะตัวในบ้านเหลืออีกตัวนึง อิดหนึ่งข้างนอกหนึ่ง
วิ่งอยู่ตรงม้าผมตัวหนึ่งพี่กิน วิ่งอ้อมขึ้นเขา
โอเคพี่ พี่เห็นมามึงละ
มึงวิ่งขึ้นมาบ้านเจม
ขึ้นมาบ้านเจมส์
เฮ้ยระเบียงโดดลงไปชั้นหนึ่งอีกตัวหนึ่งสองตัวนะตึกอิฐอ่ะ
ไม่น็อกว่ะอยู่ตรงรถเจ็บมากพี่กิน
โอเคให้กูวิ่งออกซ้ายมากูวิ่งออกซ้ายมา เดี๋ยวกูเล่นจากซ้ายให้
กูโผล่ยิงให้
โผล่ยิงให้
บ้านปูนตัวหนึ่งปะ
ใช่พี่บ้านปูนตัวหนึ่ง
อ๋อบ้านปูนพี่เห็นละ
คนนอนเพื่อน
มันต้องบ้านปูน
บ้านปูนอยู่ตรงมากู
บ้านอีกสองตัว
ปูนน็อกปูนน็อกปูนน็อกเหลืออีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยบ้านอิฐชั้นสอง
มีอีกตัวนะพี่กิน
ไม่พี่ยิงปูนเจมส์พี่ยิงปูน
บ้านอิฐชั้นสองพี่ บ้านอิฐชั้นสองเจ็บแล้วเจ็บแล้วชั้นสอง
โอเค
มีสองตัวนะเว้ย
พี่เล่นฮะ เฮ้ยชั้นหนึ่งตัวหนึ่ง แล้วก็ชั้นสองตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งพี่กิน
พี่ไฟไป พี่ไฟไป
หน้าปั๊มยาอยู่ไอ้เจมส์
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ก็ตึง ว้าว
เจ๊ตัวตรงรถเกาะอะไรวะ เขาล้อ
แม่งเลย option กูหมดเลยว่ะไอ้เหี้ย เสียเน็ตไปตั้งสองลูกไอ้สัส ไม่มีให้กูเติมด้วย เหลือแน่นอน ไม่เหลือ เหลือแน่นอน บาวซ่า ไฟไม่มีกระสุนไม่มี แฟตเนี่ย
เฮ้ยมีรถขับมาข้างหลัง
โอเค
มาทางผมมาทางผม
พี่ขับมาไอพี่วิ่งมาหามึง
เหมือนมันจอดเนินบ้านเนชั่นพี่
อ๋อบ้านข้างล่างอะโอเค
เดี๋ยวกูขึ้นซ้ายบนไป
ขึ้นซ้ายบนไปให้
ไอมีรถขับอยู่เส้นขวานี้ด้วย หนึ่งตัวหนึ่งตัว
มันจอดบ้านนี้นะ
รถร้อยขับอยู่เดี๋ยวพี่ดูให้ว่าตัวขวาไปไหน พี่ขับเข้าบ้านนี้ขับเข้าบ้านนี้เขาคนเดียวเลยไอ้เหี้ยตัวนั้นอะแค่คนเดียวเลย อยู่ในบ้านที่กู mark เลย กระบะร้อย ไข่มันยิงใส่กูว่าโคตรไกลเลย
เหี้ยเข่าล้อเลย
เข่าล้อน่ะดิ
ยิงมาเนี่ย ยิงกูด้วยไหนไง
อยู่หลังบ้านใช่เจมส์ ฮะ อุ้ยเฮียสวยเจ ไอ้รถร้อยอยู่ตรงที่ mark ไม่รู้ไปไหนละหายไปละ
เขาล็อตสามตัวเลย
เดี๋ยวกูไปดูไอ้เหี้ยตัวซ้ายเนี่ย
เกมโกดังว่างปะ
โกดังไหน
ที่สองอ่ะ
ว่างดิไม่เห็นใครอ่ะ
มีศพอยู่บ้านเล็กอีกศพหนึ่งนะพี่กีน
โอ้เต็มแล้ววะยังไม่ได้ใช้เลย
อะไรอ่ะ
มาหาไอ้เหี้ยตัวซ้ายอะ
โอ้ เฮียกูขึ้นเขาตรงนี้ก่อน มีคนปะวะเนี่ย แจนตอนแรกมึงอยู่มีคนปะ
ไม่มีนะ
โอเค
มีกระบะร้อยตัวหนึ่งอาจารย์ที่พี่บอกอะ เข้ามาบ้านเนี้ยแต่พี่ไม่เห็นแล้วถ้ามันออกซ้ายมันออกได้อะมันเป็นในโลกาพี่ดูไม่เห็นอะ เดี๋ยวพี่เดินไปดูแม่งก่อน
ได้หมดเลยฝั่งนั้น
เออเดี๋ยวพี่เดินไปดู
อยู่บ้านมันโง่บ้านโง่
อยู่ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพี่เดินไปเล่นให้พี่เห็นแค่ตัวเดียวเลยไหม
สองชั้นโง่ตัวหนึ่ง
แต่มันอาจจะมีเพื่อนมันที่มาถึงก่อนซึ่งอันนั้นพี่ไม่เห็น
เกาะไปทางบ้านยาวตัวหนึ่ง เกาะรถอยู่ข้างบ้านยาว
โอเค
อุ้ย
รถอยู่ได้
อุ้ย
เพื่อนมันจะวิ่งไปชุบไอ้เจม
โถนี่ล็อกซี่เลยกู
วิ่งไป
อ๋อเห็นแล้วละเห็นแล้วละเห็น ขึ้น ส่องกันแล้ว
ที่ยิงไม่ได้แล้ว
ส่องกันแล้วส่องกันแล้วหัวตัวไป
จอด
เออ
ไอ้เจมส์มึงเจอคนวิ่งอยู่ตรงนี้ มากู
ขับรถละ
ในรถ
โดนแล้วโดนหัวอาจารย์ ขาดไปเดียวเลยโดนหัวไปแล้วแล้วก็โดนอกไปอีกเม็ดนึง
ว่ากูไปฆ่าเขาร้อนให้
มันปีนขึ้นยาก
ไหนหรอวะ
ขับออกไป
รถขับแบบมาปากกู จะขับผ่านกูระวังกูกับมึงด้วย
ตัวเดียวไอ้สองตัวสองตัว ตัวสองตัวนะอาจารย์มันเล็งไปที่มึงอ่ะ
นี่ตัวไหนร้อนหายไปไหนแล้ววะ
โอ้ยเฮียแจนไอสัตว์
พ่อ
เออพี่เห็นละ
พ่อแม่มึง
ขับอ้อมไปทางม้าสี่นะเจมส์นะ
โอเค
นี่ได้คาอยู่ศพเลยเจมส์ฆ่า
เฮ้ยขับมาเพื่อนมาขับมาเติมเพื่อนมาขับมาเติม เดี๋ยวกูซ้ำให้อาจารย์กูฉีกอยู่แป๊บ
โอ้โหด้วย
อ้าวไอ้เฮีย คุณตี้กันว่ะไอ้เฮีย น็อกแล้ว
หนียังไงอ่ะอยู่ดีๆก็หักมาทางกู
ในโกดังตรงนี้สองตัวที่กูมาเลย
ไอ้เจมส์กูเจอแล้ววิ่ง
เหลือที่บ้านสามตัวเลย
เดี๋ยวมาแป๊บไปเก็บกระสุนกัน
ข้ามตีนี้ก่อนแล้วกัน
น้องตัวหนึ่งไม่กิน
เออต้องปล่อยแม่งก่อนวะกระสุนพี่แม่ง
ไปเจมระวังตี้มากูด้วย
ไอ้ติ๊กหนึ่งใช่ไหมเจ
ใช่พี่
ติ๊กหนึ่งมีแค่ตัวเดียวเจมันคือรถกระบะร้อยใช่ไหม
ไม่รู้ผมเห็นแค่ตัววิ่ง
เสียงกระบะไหม
ไม่เห็นกับผมหันมาดูเห็นตัวพี่ไม่เห็นรถ
โอเค
มันมีรถอีกป่าวไว้เนี่ย
มันมีหลังอะไรอีกคันนึง
อยู่บ้านไหนเจล่าสุด
วิ่งอยู่ตรงม้าผมเลยล่าสุด
ตรงนี้ต้องออก โกดังหน้าผมต้องออก
โอเค เดี๋ยวพี่จะไปเอากระสุนกันไปนึง คาเฮียนี่แล้วเอากระสุนกัน
ไปไหนแล้ววะพี่
ไม่รู้อ่ะเออมันแค่ตัวเดียวมันตัวที่พี่บอกละเดี๋ยวพี่เก็บกระสุนเสร็จเดี๋ยวพี่ก็ไปละ
วิ่งอยู่นะเว้ย
ไปช่วยเจมัน
เฮ้ย พี่คีมันหายได้ไงวะ
บนบ้านก็ไม่เจอวะ
โกดังจะออกแล้วพี่ยิน
จะบอกนะมันวิ่งเข้าบ้านอิฐเรา
ใครช่วยมึงได้เลย
ไม่เจอเลยวะกูไปช่วยเจมัน
เจม ไอ้เชี่ยมันหายตัวไวจังอะ
สามตัวนะพี่นี่นะ
โดนแล้ว
อ้อมซ้ายว่ะพี่ยินพี่รอดักเลยก็ได้
ย่องไปทางพี่เว้ย
เออ
ชัวร์เลยเนี่ยมาบ้านเนี้ย
อ้อมมาแน่พี่ยิน
เออกูจะถึงละ จะถึงบ้านละ
สองแน่
จะตีเขาร้อนอ่ะ
ครับ
เฮ้ยออกซ้ายไม่อีกวะ
น่าอยู่แถวนี้แล้วป่ะเจม
บ้านนี้ครับ
ใช่เหรอ
เจอแล้วพี่
ทักมา
เดี๋ยวมาเอาพี่กินเดี๋ยวมาเอาพี่กิน
แรก
อยู่บนเขากูเลยใช่ปะ
เหลือตัวซ้ายไหวเจตัวเดียวอะ
ใช่ใช่ ตรงมาร์กกูอะเจม
ไอ้บนเขาเก่ามึงมีคนมาแล้วไอ้เจ๊เขาสูงอ่ะ
แน่ตัวที่กูหามันไม่เจอเนี่ยแหละ
รู้จัก Perfect Play ป่ะน้อง
เอา airdrop อ๋ออยู่นี่
ไม่ต้องรอพี่มาทุกวัน ไอ้เหี้ยตัวเศษไปไหนเนี่ยเจ
มาสามตัวหนึ่งพี่แล้วก็เขาล้อสามตัวไอ้เขาหน้าผมเนี่ยเหรอ
เออ
นี่ตัวเศษหน้าเรียนอิดแล้วมั้ง
เศษหน้าไปเรียนอิดแล้วมั้ง
อืมอิดซ้ายมือพี่เนี่ยเหรอ
อิดที่เราเคลียร์ไปอะ
เราเคลียร์ไปอะ
เออ
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งอะ
<laughs> เนี่ยนะ
เออ
น่ากลัวไม่น่าเคลียร์เลยเดี๋ยวกูขึ้นไปหาไอเจกูไปหาไอเจดีกว่ากูว่า เขาไม่อยากเข้าไปเช็คไปไหนไอ้เหี้ย ตึงตึง
กูบวกกันมา
เว้ย กูเดินผ่านแม่งเลยแล้วกันแล้วกูก็คอนเฟกใส่แม่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
ตายเลยวะมันตัดเขาได้
เฮียนี่เปล่าเดลเซนเนี่ย
เฮ้ยกูเจอแล้ว
ตรงไหนไม้น่ะ
ขับรถอยู่ตรงนี้นะไอ้เจม
ไหน
มาไม่ติดทะเล
ยิงปืนกลตัวใกล้น็อกมึง
ปืนกลตัวใกล้น็อกมือ
เออหน้ากูมีตัวน็อกอยู่อ่ะ
เออ
คุณปะ
ไปซัดเข่าร้อนให้ดีกว่า เฮ้ยมันเจองู
โอ้โหเย็นแม่
กูมาแล้วเจมส์
ขึ้นไปช้ากัน ตรงนี้เลยพี่กิน
ครบแล้ว
เจ็บตัวนึง
ร้านก่อนไหมเจม
อ๋อบนนู้นหมดเลยเหรอบนมึงไม่มีแล้วเหรอ
หมดละหมดละหมดละเหลือสามตัว
ว้า สามตัว บนไฮกราวตัวหนึ่งปะตรงต้นไม้เมื่อกี้มันเห็นเลยปะ เหมือนมันฉลับขึ้นมาเปรี้ย กำลังไปเจ เฮ้ยในบ้านปูชั้นสองคนหนึ่ง เจ็บแล้วชั้นสอง ทำไมเบิ้ลไม่โดนหัวไว้สัส
กินมันจะยิงผม
เจ็บ กลับไปแล้วโดนออกไปเม็ดนึง เดี๋ยวพี่ไฟ
ชั้นหนึ่งแล้วปะ
ชั้นสองให้โอเคพี่ได้ยินละ พี่ไฟชั้นสอง
มันได้ยินกูเหรอวะไอ้แจ๊
ให้มันหนีฮะ
มันอยู่ข้างนอกแล้วพี่กินชั้นหนึ่งแล้ว
เอา
ได้ยินสองตัววะ
ได้ยินกูเหรอทำไมมันนิ่ง
พี่เนตให้เจมส์
น่าเก็บของ
ข้างนอกตึกพี่กิน
พี่เนตไปแล้วเจมส์พี่เนตไป พี่เดินไปกับมึงเจมส์ติดเลย สวย
ให้ยิงหัวผมด้วย
เออ
ได้ให้สองตัวได้ดี
เออ มันได้ยินกูเหรอทำไมมัน นิ่งอย่างวะ
อ่ะกูเจอแล้วเจอยู่ตรงมากูตัวหนึ่ง อ้าวไม่ใช่เฮีย มอเตอร์ไซค์ไอ้สัตว์มอเตอร์ไซเคิล
มันลงขวาไปแล้ว
เนี่ยมันได้ยินกูไว้ไอ้เหี้ยสะดุ้งเลย
เออเออเออกูกำลังไป
ไอ้ขวาตัวนึงพี่กิน
พี่ได้ยินละ สวย
โอ้ไอ้เหี้ยมันนอนอะไร
มาไอเจมาชี้กู
กูไม่เห็น
ผมปั๊มแป๊บนะ
เดี๋ยวพี่รอตรงหินเนี่ย
เลยต้นไม้ไปอีกนะพี่
เลยต้นไม้ไปอีกนะพี่
โอเค หน้าพี่หลังกล่องมุมนี้ ขวามาเลย เห็นหน้าพี่
เนี่ยขับบิน